ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมก็อยู่ที่อ่า อ่างเก็บน้ำนะครับ อ่าอ่างเก็บน้ำ อ่า บึงประปานะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่าวันนี้ก็อาจจะพามาชม อ่า เกษตรกรนะครับที่กำลัง ดำนาอยู่นะครับแต่ว่า เดือนนี้มันเดือน กันยาแล้วนะครับเดือนกันยาก็คือมันอยู่ในช่วงของปลาย ปลายฝนนะครับนะปลายฝนแล้วมันจะเริ่มต้นหนาวแล้วนะครับก็ ผมก็อยากจะถ่ายคลิปนะครับเอาไว้ว่าการทำนานะครับในช่วง เวลาอย่างเนี้ยนะครับ มันจะได้ผลไหมนะครับมันจะได้ผลไหม อันนี้กำลังดำนาอยู่นะครับคือปกติเนี่ย ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับเขาจะไม่ไม่ดำนาช่วงนี้นะครับเพราะว่ามัน อ่ามันเขาเรียกว่ามันจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับช่วงเดือน อ่า ตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันจะต้องเริ่มออกรวงแล้วนะครับ ธันวาก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแต่ว่า อ่า ก็ยังมีบาง บางท่านก็ยังดำนาอยู่นะครับก็เลยถ่ายคลิป นะเอาไว้นะครับเพื่อจะรอพิสูจน์นะในช่วงปลายเดือน อ่าปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวาเนี่ยข้าวนะครับสองแปลงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร นะครับ ดูนาสองแปลงนี้ เพื่อเป็นการ พิสูจน์ว่า ทำนาช้าเนี่ยมันจะได้ผลไหมนะครับ คือปกตินี่เขาจะบอกว่า ถ้า อ่าทำนาช้านะครับ หรือว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าดำนาหลานะครับข้าวมันจะรวงไม่ดีนะครับมันไม่แตกกอรวงไม่ดี นะครับแต่ว่าก็มีเกษตรกรบางท่านก็ยัง ก็ยังทำอยู่นะครับเพราะว่า น้ำเพิ่งมา <laughs> เพิ่งมีน้ำนะครับ ครับคลิปนี้ก็พูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ